การไหว้เนี่ยถือว่าเป็นการทักทายตามแบบฉบับของไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ในทุกๆโอกาสเลยนะครับ แต่ว่าการไหว้ก็มีอยู่หลายประเภท และเราก็ควรจะทำให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะครู
โอ้โห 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 เกือบแทงหน้าครูแล้ว นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ คุณรู้ไหมว่าการไหว้ครูแบบนี้ถือว่าเป็นท่าที่ผิดเลยนะ เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสอนการไหว้ที่เด็กๆ ได้ใช้กันบ่อยๆ เลยนะครับ กับการไหว้ผู้ใหญ่ครับ วิธีการไหว้ก็ง่ายมากๆ เรามาเริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยนะครับ ให้ประนมมือและยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว ระวังอย่าวางตำแหน่งนิ้วมือผิดนะครับ ท่านี้คนชอบให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วแทน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราใช้ไหว้พระกันนะครับเด็กๆ ส่วนผู้หญิง ให้ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อย ย่อตัวลงสูงกว่าระดับของการไหว้พระ ค้อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว เช่นเดียวกับผู้ชายครับ keyword ท่านี้จำกันง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ประนมมือพร้อมค้อมตัว นิ้วโป้งจรดที่ปลายจมูกทำให้ถูกค้อมนิดย่อหน่อย เก่งมาก ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ลองไปฝึกกันดูและทำให้ถูกต้องนะครับ เข้าใจไหมบีเลิฟ
เข้าใจค่ะ
เก่งมากค่ะ